กล่าวทักทายสวัสดีครับหลังจากที่เราจบทริปทางไกล แม่ฮ่องสอนแล้วนะครับถึงเวลาที่เราจะต้องมา บำรุงรักษาแล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์บางสิ่งบางอย่างนะครับ นะแล้วทริปนี้นะคลิปนี้เราจะทำการเปลี่ยน ระบบเบรกนะครับเป็นจาก V เบรกเป็นดิสเบรกนะครับแล้วก็ผ้าพันแฮนด์นะฮะ ตัวนี้เป็นคาลิปเปอร์เบรกดิสสายเคเบิลนะครับ แล้วเบรกของงานที่จะไม่เปลี่ยนไม่ได้นะคือ โซ่สิบเอ็ด speed นะครับเพราะว่าตัวเก่านั้น ผ่านมาหลายทริปแล้วคิดว่าคงจะถึงเวลาจะต้องเปลี่ยนฮะ น่าจะยืดแล้วนะครับ เดี๋ยวยืดไปยืดเรามีตัววัดอีกทีนะฮะแล้วก็ที่เปลี่ยน คือยางนอกสองเส้นนะครับหลังจากที่ทริป นี้นะยางรั่วไปสี่ครั้งแล้วก็ยางแตกอีกหนึ่งครั้งนะครับ รวมเป็นห้าครั้งนะรู้สึกว่าเยอะเกินไปนะครับที่ ยางที่เราจะเปลี่ยนนะเป็นขนาด ยี่สิบหกคูณหนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ นะเราตัวนี้นะครับเห็นแก้มยาง ตีไว้นะสองพันยี่สิบสองนะไม่ทราบว่าเป็นปีของยางหรือเปล่านะฮะ นะเราใช้ดอกยางทั้งหน้าและหลังเป็นลายดอกเดียวกันนะครับนะ เป็นทางเรียบก็ได้นะครับลูกรังก็โอเคนะครับออฟโรดก็ได้นิดหน่อยนะครับ ถือเป็นยางสำหรับบรรทุกเหมาะสำหรับทัวริ่งอยู่แล้วนะครับยางตัวนี้ เป็นยางกันหนามพอสมควรนะไม่ถึงว่าจะดีมากครับเป็นเกรด กันหนามกลางๆนะครับ เราเปลี่ยนสองเส้นเลยนะครับ หน้าและก็หลังนะครับ ตัวนี้เป็นยางขอบลวดนะครับไม่สามารถที่จะพับได้นะครับ โซ่ติดรถนะครับ เอ็กซ์ ที สิบเอ็ด Speed นะครับเดี๋ยวเรามาดูชัดๆนะครับว่า อายุของโซ่นั้นสมควรจะเปลี่ยนหรือไม่นะนี่เลยนะดูกัน แบบเต็มๆนะครับนี่คือยืด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เพราะว่าลงได้สะดวกมากนะครับกับเครื่องมือวัดโซ่ตัวนี้นะครับปุ๊บ ลงอย่างคล่องแคล่วแสดงว่าสมควรที่จะเปลี่ยนแล้วนะครับ ทำเองง่ายๆครับด้วยตัวเราเองนะครับรถเป็นของเรานะค่อยๆทำนะครับ แล้วก็หลังจากที่เรากลับมาจากทริปนะก็ แมวกลับมาถึงบ้านนะแมวก็ได้มาสิงสถิตอยู่หลังบ้านแล้วนะครับตัวนี้เป็นแมวจรนะครับ เราก็เอ็นดูนะครับก็เลย ซื้อ อาหารเม็ดถุงมาแล้ว มาตั้งทิ้งไว้นะครับ ด้วยความเอ็นดูนะครับแมวเป็นแมวจรนะครับ คือจับก็ไม่ให้จับนะครับจับไม่ได้เลยนะครับจับแล้วก็จะวิ่งหนีนะครับ แต่พอ ให้อาหารก็กลับมากินนะครับก็ถือว่า โอเคครับผม ครับกลับมาทำรถของเราต่อนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกเราทำระบบเบรกก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวถอดล้อตัวเก่าออกนะครับ จัดการถอดยางออกแล้วก็ใส่ใบดิสนะครับ จริงๆระบบ V-brake ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่มันมีข้อจำกัดนิดนึงนะ เวลาเราจะถอดเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อนะครับ หรือว่ายางรั่วยางแตกนะครับ เวลาเราใช้ V-brake มันก็ค่อนข้างที่จะถอดลำบากนิดนึงนะครับ เราเราจะต้องปล่อยลมยางออกให้หมดนะ ถึงจะถอดเอาล้อออกมาได้นะครับ ติด V-brake นะครับ ตอนแรกก็ลุ้นๆอยู่นะครับ ว่าเราสามารถที่จะใส่คาลิปเปอร์ ได้เลยหรือเปล่าโดยที่ไม่ต้องถอดตะแกรงหน้านะครับ ผลปรากฏว่าใส่ได้นะครับ เครื่องมือที่สามารถ นำเข้าไปได้นะ ไม่ติดตะแกรงนะ มันรู้สึกพอดีเป๊ะเลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่สามารถที่จะใส่ประแจขันเข้าไปได้นะ เราก็ต้องถอดตะแกรงหน้านะครับ เพิ่นในนี้ เราใส่ได้นะ แม้ว่ามันจะ ตะตะกุกตะกักติดนิดๆหน่อยๆนะ แต่แต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ จานดิสของเราตัวนี้เป็นระบบ center lock นะครับ เพราะว่าดุม ดุม เอ็กซ์ ที ของเราเป็น center lock นะ เราก็ต้องซื้อใบจาน ที่เป็น center lock มาใส่ด้วยนะครับ เราก็ใช้ มันมีสองแบบนะครับ ตัวตัว ปิด ตัวล็อกตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกดิสจานดิสนะครับ ถ้าเป็นตัวเล็กก็สามารถที่จะใช้ตัวถอดเฟือง ใส่ได้เลยนะครับ เป็นประแจถอดเฟืองสามารถขันเข้าไปได้เลย แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่นะครับ เราก็ใช้ ประแจตัวถอดกะโหลกนะครับ ใส่เข้าไปได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นประแจตัวเดียวกับตัวถอดกะโหลกนะ อันนี้เป็นตัวล็อกตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราใส่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วเราค่อย มาปรับตั้งนะฮะมันจะฝืดๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ปรับ จุดศูนย์กลางนะครับนะเดี๋ยวเรา ในนี้เป็นแผ่นสังกะสีนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้แล้วครับ เป็นตัวปรับ คาลิปเปอร์ระหว่าง ช่อง จาน ดิสนะครับ กับตัวผ้าเบรกคาลิปเปอร์นะครับ เดี๋ยวใช้ตัวนี้เป็นตัว เป็นตัว บังคับนะครับ ตรงนี้ถ้าเราไม่มีตัวแผ่นเจ้าสังกะสี เราอาจจะใช้ แผ่นพลาสติกก็ได้นะครับ แผ่นบางๆนะครับ ใช้แทนกันได้นะครับ แต่นี้เพิ่นว่าเรามีเศษสังกะสีเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ เราก็เลยใช้ตัวนี้นะครับ เราตัดให้ได้รูป เดียวกับจานดิสเลยนะครับ ใช้แผ่นสังกะสีที่เราตัดได้นะยัดเข้าไปเลยนะครับ นะระหว่างจานดิสแล้วก็ผ้าเบรกตัวคาลิปเปอร์นะครับ พอเราใช้ตัวนี้เป็นตัวบังคับนะครับแล้วเราก็ขันแน่นเลยครับผม ก่อนขันแน่นเราบีบกำมือเบรกให้แน่นนะครับคือ เราจะใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัวบังคับ แต่อย่าลืม เบรกด้วยนะครับกำมือเบรกให้ตัวคาลิปเปอร์ทำงานนะครับ ตัวเบรกด้านหลังก็เช่นเดียวนะครับเราใช้หลักการเดียวกันนะครับ ตัวสายเบรกที่เราซื้อมานะครับมันก็จะมีสองหัวให้เราเลือกนะครับเราเลือกหัวใดหัวหนึ่งนะฮะ หัวที่เห็นอยู่นะครับเป็นหัวของมือเบรกหมอบนะครับส่วน หัวอีกด้านหนึ่งเป็น มือเบรกของเสือภูเขานะครับเราก็ตัด มือหัวมือเบรก เสือภูเขาออกนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับเดี๋ยวเราวัดปลอกสาย ทางด้านเบรกหลังก่อนนะครับเพราะว่าสายที่เราซื้อมานะครับมีเป็นเส้นเดียวยาวๆเลยนะครับ นะเพื่อความชัวร์ครับเราวัดหลัง แล้วพอเราตัดปุ๊บส่วนที่เหลือจะเป็นเบรกหน้านะครับเพราะว่าเราใช้สายเบรกหลังเนี่ยจะ ยาวตลอดจนถึงตัวคาลิปเปอร์เบรกเลยครับ เคลียร์รูสายเบรกนิดนึงนะครับ ติดตั้งสายเบรกปลอกสายเป็นที่เรียบร้อยที่เราก็จะมา ปรับตัวคาลิปเปอร์นะทีนี้เราปรับแบบละเอียดเลยนะครับปรับแบบใช้งานให้ได้จริงๆเลยนะครับผม โดยใช้แผ่นสังกะสีที่เราตัดตรงทีแรกนะครับเป็นตัวบังคับนะครับ พอเราปรับตั้งเรียบร้อยนะฮะเราก็ดันตัวแผ่นสังกะสีออก จาก คาลิปเปอร์เบรกนะครับ ไหลลื่นไม่ติดขัดแต่อย่างใด ผ่านเลยครับครั้งเดียวผ่านถือว่า ดิสเบรกตัวนี้คาลิปเปอร์ตัวนี้ติดตั้งได้ง่ายและสะดวกมากๆครับผม หูยึด V-brake เพื่อนๆจะถอดหรือไม่ถอดก็ได้นะครับ อันนี้ขออนุญาตถอดนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ แล้วเราก็ซื้อตัว เอ็ม สิบ นะครับ ตัวนี้มาใส่ ปิดรูนะครับ ยางนอกเส้นนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นขอบลวดก็ตามนะครับ แต่ เวลาเราใส่นะครับ มันก็ไม่ได้ว่าแข็งมากขนาดถึงที่ว่าจะต้องใช้เครื่องมือนะฮะ เราสามารถที่จะใช้มือเนี่ยครับ นวดนวดแล้วก็ดันแล้วก็ค่อยๆดัน ค่อยๆดันเข้าไปนะครับ ถือว่าเป็นขอบลวดที่ติดตั้งได้ไม่ยากนะครับ ง่ายมากนะฮะ โดยไม่ต้องใช้ไม้งัดเลยนะครับนะ ค่อยๆทำนะ ค่อยๆนิดทีละนิดทีละนิดนะฮะ แล้วก็เข้าล็อกนะ แป๊บเดียวนะครับ โอเคเลยฮะ ไม่ค่อยเจ็บมือด้วยฮะ อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อนๆที่ก็สามารถที่เอาไปทำตามได้นะครับ คือ โดยปกติเวลาเราจะสูบลมนะ เราจะ หาจุ๊บลมเนี่ยค่อนข้างจะไม่เจอนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ เราก็ใส่ตัว ตัว แบรนด์ของยางนอกเนี่ยครับ ให้มันตรงกับจุ๊บลมนะครับ เวลาเราใส่ก็จะสะดวกนะฮะ อย่างจุ๊บนี้นะครับ เป็น ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ ถ้าเราใส่แบบอย่างนี้ฮะ มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะฮะ คือวิธีการนะฮะ เวลาใส่ฮะ เราพับเลยครับ พับเลย แล้วก็เราก็ยัดเข้าไปใน รูของจุ๊บเลยนะครับ วิธีนี้จะง่ายแล้วก็สะดวกกว่าวิธีแรกที่เมื่อสักครู่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ยัดยางในเข้าไปตามปกติเลยนะครับค่อยๆยัดนะฮะ ครับตอนนี้จุ๊บลมยางเราก็ตรงกับแบรนด์ของยางนอกแล้วนะครับทีนี้เวลาเราหาก็ค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะครับ ถึงพระเอกของงานนี้นะครับโซ่ เอ็กซ์ ที สิบเอ็ด Speed นะครับ ถึงเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนโซ่แล้วนะครับเรา ตัวนี้เป็นตัวปลดเร็วนะซึ่งก็ถอดง่ายนะครับแต่ยังไงเราต้องใช้ตัวต่อตัวตัดต่อโซ่อยู่ดี นะครับ เพราะเราจะต้องตัดโซ่นะความยาว เท่าไหร่ดีนะฮะอันนี้เดี๋ยวเราก่อนที่เราไปตัดโซ่เราทำความสะอาดนิดหนึ่งนะฮะเป็น ความสะอาดลูกลอกตีนผีนะครับแล้วก็ระบบตีนผีทั้งหมดนะเราก็ทำความสะอาดนะฮะ ส่วนความยาวของโซ่เอาง่ายๆเลยนะวัดเท่ากับโซ่เดิมเลยนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะนะครับโซ่เดิมยาวเท่าไหร่เราก็วัด ขนาดแล้วก็ตัดตรงนั้นเลยครับง่ายดีครับ ส่วนจะยาวตามทฤษฎีตามอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันครับเรา แบบของเราก่อนครับผม เราเปลี่ยนโซ่ไปชุดหนึ่งนะฮะแต่สภาพเฟืองของเราถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยตามสูตรเราจะใช้โซ่สามชุดต่อการเปลี่ยนเฟืองหนึ่งเฟืองนะครับ โดยที่เราจะเปลี่ยนก่อนที่โซ่จะกินตัวเฟืองนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเปลี่ยนโซ่ไปหนึ่งชุดนะเราจะสามารถใช้เฟืองตัวนี้ได้กับโซ่อีกสองชุดนั่นเองนะครับผม ส่วนใบจานของเราก็ยังโอเคฮะยังเนียบอยู่นะครับ ยังใช้ได้อีกยาวๆหลายทริปเลยนะครับ ฟันยังโอเคอยู่ ขวามือเป็นโซ่ตัวเก่าส่วนซ้ายมือเป็นโซ่ตัวใหม่นะครับ โซ่ตัวนี้ คือ มันจะมีเครื่องหมายคือว่าอีกด้านหนึ่งฮะจะไม่มีเครื่องหมายใดๆทั้งสิ้นฮะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น จะเป็นแบรนด์เป็นโลโก้ของมันนะครับ แล้วก็มีเกรดของมันนะว่าเป็นโซ่ชนิดอะไรนะครับ โดยของเดิมนั้นเราโซ่ที่ติดกับรถมานะครับ เรา จะหันโลโก้เข้าด้านในนะครับ ส่วนด้านนอกที่ไม่มีโลโก้ละมันหันด้านนอกเรายึดแบบตามนั้นเลยนะครับ เวลาเราเปลี่ยนโซ่เราก็ใช้ ตามนั้นเลยนะ ก็คือตัว ด้านที่เป็นโลโก้ของโซ่เราจะไว้ด้านในครับ ค่อยๆทำไปนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเองได้นะครับ ใหม่ๆอาจจะงงๆนิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ไม่ยากนะครับ ทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ทำได้ โดยง่ายเลยนะครับ ค่อยๆใจเย็นๆนะครับ ใหม่ๆอาจจะงงๆนิดนึงนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายเราก็จัดการเปลี่ยนผ้าพันแฮนด์นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ายังงงๆอยู่ว่าว่าเอ๊ะ พันยังไงนะครับ ให้มันดูดีแล้วก็สวยงามนะครับ นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่คอยติดตามชมและขอให้กำลังใจนะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อน ชาวนักปั่นของเรานะครับ ในการที่จะปรับเปลี่ยนอะไรด้วยตัวเองนะครับ แล้ว ยุคนี้นะครับ อะไรค่อนข้างที่จะ หาง่ายตามท้องตลาดนะครับ ในตลาดออนไลน์นะครับ โดยอุปกรณ์ทั้งหมดที่เรา จัดหามานะก็เป็นตลาดออนไลน์ด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ สำหรับเทคนิคการ ปรับเปลี่ยนยังไง อาจจะไม่ ถูกเท่ากับทฤษฎี หรือยังไงนะครับ แต่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่คอยให้กำลังใจนะครับ แล้ว พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ